เรากราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับช่อง V V F M L กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาร้องเพลงรางวัลปลอบใจของพี่ส้มมาลีนะคะ ตามคำขอของข้าวสวยนะคะ โอเคจะพร้อมแล้วก็มาฟังกันเลยดีกว่านะคะทุกคน พยายามจะยิ้มให้เธอเหมือนเคย พยายามจะทักทายเธออย่างทั่วไป พยายามจะหลอกตัวเอง ว่าคนอย่างฉันไม่เป็นไร พยายามจะฝืนไม่มีน้ำตา ในเวลาที่เธอเข้ามาถามไทย ว่าฉันนั้นเป็นอย่างไร สบายดีหรือเปล่า เธออยากรู้จริงๆหรือถามลอยๆ และฉันต้องตอบเธอแบบไหน ให้ตอบจากใจ หรือตอบที่เธออยากได้ยิน แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉัน ไป ยิ่งเธอมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งฉันได้กัน เข้าใจฉันนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา พยายามจะคิดว่าเราแค่เพื่อนกัน พยายามจะสั่งตัวเอง ให้ตอนที่เราต้องมาพบเจอกันอีกครั้ง พยายามจะฝืนไม่มีน้ำตา ในเวลาที่เธอเข้ามาถามไทย ว่าฉันนั้นเป็นอย่างไร สบายดีใช่ไหม เธออยากรู้จริงๆหรือถามลอยๆและฉันต้องตอบเธอแบบไหน ให้ตอบจากใจ หรือตอบที่เธออยากได้ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉัน ไป ยิ่งเธอมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจฉันนะ ว่าในวันนี้ ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไป กับเขา เคยคิดว่าเธอคือคนสุดท้าย Only you by my side ไม่นานละก็จางหายเพราะเธอมีเขามาแทนข้างกาย เวลาที่เจอเธอยิ้มทำลายมาถามสบายดีไหม แต่ฉันไม่ต้องการเจอจะบายบอกเธอไปว่าอะไรอยากบอกว่า I don't care เวลาที่เจอไม่ต้องมาทักกันเลย พอจะพอแค่นั้นเพราะคนที่ช้ำก็คงเป็นฉันเหมือนเคยเธออยู่กับเขาคงดีเธออยู่เธอหน้าคนดี เข้าใจว่าเธอหวังดี แต่ว่า ความรู้สึกครั้งนี้ฉันควรจะทำยังไง พอลืมตาทุกครั้งความจริงคือเธอยังไป ไม่อยากให้เธอมาทักไม่ต้องการกำลังใจ หากต้องมีแค่ฉันอย่าเอาคำพูดมาล้างกัน แต่จะดีกันไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาทำด้วยความห่วงใยยิ่งทำได้กัน เข้าใจฉันนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไป ไว้ถ้าเธอจะปล่อยฉัน ไป เธอมันทำด้วยความห่วงใย ทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมกันเมื่อสุดท้ายก็ไป กับเขา โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง VL ด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีผิดพลาดเพี้ยนหรือว่าประการใดนะ ผิดพลาดเพี้ยนหรือว่าไม่เพราะหรือว่าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็อย่ากด dislike กันเลยนะ เป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะคะ แล้วก็ตรงท่อนแรปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ที่บอกว่า ใส่แล้วนะที่เราบอกไปนะว่าใส่แล้วก็คือแบบบางเพลงอ่ะเพราะว่าเพลงนี้เราก็เพิ่งฝึกได้นี่ที่เราใส่แล้วก็ เพิ่งได้นิดเดียวอ่ะแต่ว่าเพลงทนเพลงรักติดเสลงอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลย ได้แบบชัดเลยอ่ะโอเค เพลงนี้บ๊ายบายจ้า